และแล้ววันนี้ก็ได้มาถึงครับ หรือว่าปีศาจแดง manchesterunited เนี่ยจะก้าวเข้าสู่ยุคทองอีกครั้งครับ กับการยกแผงหน้าใหม่ทั้งเซตครับ ถือกำเนิดนะครับ 3 ประสานนะครับ SCB ไทยพาณิชย์ที่เป็นมากกว่าแอปพลิเคชันธนาคารครับ ประกอบไปด้วยนะครับ S เบนจามินเซโกนะครับ ก็ต้องบอกด้วยว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งวัย 22 ปี จากทีมแห่งเทือกเขาติกราฟนะครับนะสโลวีเนียครับ เยือกเย็นจบสกอร์คมๆ บรรจงแบบนิ่มๆครับ C มาทิอุสคุนยากองกลางตัวรุกหรือปีกวัย 26 ปีนะครับ สัญชาติบราซิลนะครับ ก็มาเพื่อยกระดับทีมขนานแท้ครับ ที่สุดแห่งการสร้างสรรค์นะครับ สกอร์ต้องตัวนี้ครับ และ B ครับไบอันเอมเบอร์โมนะครับกองหน้าวัย 26 ปีนะครับ จากทีมชาติแคเมรูน ด้วยศรัทธาและใจรักในสโมสรแห่งนี้นะครับ เชื่อได้เลยว่าเขาเนี่ยต้องพาแมนยูกลับมาสู่หัวตารางได้แน่ครับ ก็เดือดแน่นอนนะครับนะพรีเมียร์ลีก 2025-2026 พวกเขาเนี่ยกำลังจะกลับมา อยากเจอหงแดงเว้ย